มาดูเรื่องของนักท่องเที่ยวจีน นะครับ
อืมค่ะ
ที่แน่นอนครับมีความสำคัญมากต่อ อุตสาหกรรมท่องเที่ยวของไทย แต่ว่าเพื่อนบ้านของเรามาเลเซียเนี่ยก็ไม่ก็ก็ต้องพึ่งนักท่องเที่ยวจีนเยอะเหมือนกันนะ แต่มีประเด็นหนึ่งที่ดูเหมือนว่าจะเป็นปัญหา ที่เหมือนกันระหว่างไทยกับมาเลเซียนะครับคือทั้งสองประเทศนี่นะครับมาเลเซียกับไทยเนี่ย ก็มุ่งมั่นมากเลยที่จะดึงนักท่องเที่ยวจีนปีนี้ให้ได้เยอะที่สุดนะครับแข่งกันมากเลย แต่ว่าตัวเลข ที่สูงอาจจะไม่ใช่เป็นข่าวดีเสมอไปสำหรับคนที่เป็นคนในพื้นที่นะครับอย่างประเทศไทยเราก็มีได้ยินเสียงบ่นมาตลอดใช่ไหมครับว่า
ค่ะ
ไอ้การที่ให้ไอ้วีซ่าฟรีกับนักท่องเที่ยวจีนมาเมืองไทยนะครับสามสิบวันทุกวันนี้นะครับ มันก็เป็นการเปิดโอกาสให้คนเหล่านี้ซึ่งสามารถต่ออายุวีซ่าได้นะครับไม่ไม่เกินเก้าสิบวันใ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 น ในในการต่อนะครับรวมแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันก็เป็นช่องทางหนึ่งนะครับที่ทำให้ ชาวจีนที่มาในนามของนักท่องเที่ยวไม่น้อยเนี่ย มาแอบแอบทำธุรกิจ มาทำการค้าแข่งกับคนไทย
อืม
และนี่ก็เป็นปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นในมาเลเซียโดยเฉพาะที่มะละกานะครับซึ่งเป็นเมืองเอกของรัฐมะละกาของมาเลเซียแหละ
ค่ะ
ในอดีตเนี่ยอย่างที่เรารู้กันนะครับเป็นเมืองท่าที่สำคัญมาก เป็นศูนย์กลางการค้าขายทางเศรษฐกิจของของแถบนั้นแหละครับเพราะว่าเป็นเส้นทางเดินเรือที่สำคัญมากใช่ไหมครับ แล้วมะละกาเนี่ย ในอดีตก็ตกเป็นอาณานิคมของตะวันตกหลายประเทศไม่ว่าจะเป็นโปรตุเกสเนเธอร์แลนด์แล้วก็อังกฤษเพราะฉะนั้นจุดเด่นที่เป็นจุดขายทางท่องเที่ยวของมะละกาก็คือพวกสถาปัตยกรรมต่างๆที่ผสมผสานระหว่างศิลปกรรมท้องถิ่นกับเจ้าอาณานิคมทั้งหลายที่เอ่ยชื่อมาเมื่อสักครู่นะครับเพราะฉะนั้นจึงเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะจีนไปเที่ยวเยอะมากนะครับเพราะว่าสถานที่เที่ยวเหล่านี้เนี่ย
อืม
มันเป็นได้รับการจดทะเบียนเป็นเมืองมรดกโลกของยูเนสโกด้วยนะเพราะฉะนั้นแต่ละปีจึงมีคนจีนไปเที่ยวเยอะมากเลย
ค่ะ
แล้วฟังดูเผินๆก็น่าจะเป็นข่าวดีใช่ไหมที่รัฐบาลมาเลเซียบอกว่าจะมีการขยาย เวลาของ วีซ่าฟรีเนี่ยซึ่งทุกวันนี้มันสามสิบวันให้เป็นเก้าสิบวันเลยนะครับ
ค่ะ ให้เข้าได้สามสิบจะให้ โอ้โฮ อยู่ที สามเดือน
แค่จะแข่ง แข่งกับไทยได้เลยนะครับคราวนี้ปัญหาใหญ่มันคือว่า
ใครจะไปเที่ยวทีสาม เดือน
ใช่ไหมสามเดือนไปทำอะไรอ่ะคราวนี้คุณแคลร์ก็ทราบดีว่าตอนนี้นักธุรกิจหรือคนที่มันเป็นเจ้าของธุรกิจเกี่ยวกับท่องเที่ยวในมาลากานี่นอนไม่หลับแล้วล่ะ
ค่ะ ไม่โอเคเลย ก็คือมันมี อย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่น คนที่เขาทำ ธุรกิจกับนักท่องเที่ยวโดยตรง ก็คือเป็นช่างภาพ อย่างเงี้ยค่ะ เวลาสังเกต อย่างถ้าเกิดเทียบกับบ้านเรา ก็คือมีนักท่องเที่ยวต่างชาติมา โดยเฉพาะคนเอเชียเนี่ย เขาก็จะชอบไปแบบแต่งตัวสวย ๆ ไปสตูดีโอ แต่งตัวแต่งหน้าสวย ๆ แล้วก็จ้างช่างภาพไปถ่ายภาพให้ เก็บไว้เป็นที่ระลึก ของที่มะละกาเนี่ยก็มีธุรกิจแบบนี้เหมือนกัน แต่ว่าล่าสุดเนี่ยมีช่างภาพที่เป็นคนท้องถิ่นเนี่ยนะคะ เขาเริ่ม อ่า บอก ออกมาบอก เขาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวนะคะว่า เหมือนมีนักท่องเที่ยวเนี่ย มีชาวจีนเนี่ยใช้วีซาท่องเที่ยวเข้าไป แล้วก็ไปทำธุรกิจแบบเนี้ยเยอะเพื่อเอาใจชาวจีนด้วยกัน เพราะว่านักท่องเที่ยวชาวจีนก็เยอะนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยไปตัดราคาเขาด้วย อย่างแพ็กเกจถ่ายรูปเนี่ยนะคะ
อืม
เขาบอกว่าเหลือแค่ประมาณ สองพันสี่ร้อย บาท เป็นแพ็กเกจถ่ายรูปซึ่งมัน มันก็ถูกมากอะ เมื่อเทียบกับ <clears throat> ช่างภาพ โลคัล ของเขาบางทีก็สู้ไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีสมาคมช่างภาพของที่มะละกาเนี่ย ซึ่งมี อ่า มีสมาชิกอยู่ประมาณเท่าไร ยี่สิบ คนมั้ง เขาก็เริ่ม เอ่อ ออกมาพูดกับพวกนักข่าว เขาบอกว่า เนี่ยเป็นความกังวลของพวกเขาว่าจะโดนแย่งงาน
อืมใช่
ซึ่งตอนนี้เนี่ยโดนแย่งงานไปเริ่มเยอะแล้ว
ครับไม่ไม่ใช่ธุรกิจในด้านการถ่ายภาพอย่างเดียวคุณแคลร์ท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
ธุรกิจด้านอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกไกด์นะครับจะเป็นร้านเสริมสวยทั้งหลายหรือธุรกิจอื่นๆที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวเนี่ยก็โดนชาวจีนเนี่ยมายึดไปหมดละ <laughs> ที่เป็นเสียงบ่นจากนักธุรกิจท้องถิ่นในมะละกานะมันทำให้เรานึกถึงสถานการณ์ที่คล้ายๆในประเทศไทยคุณแคร์ก็จำได้ใช่ไหมครับที่เราเคยไปสำรวจตรงตรงวัดอรุณน่ะใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
มันมีร้านให้เช่าชุดไทยใช่ไหม
ใช่
ปรากฏว่าปรากฏว่าตอนนี้เจ้าของร้านเหล่านี้เนี่ยมีพูดกันแบบเล่นๆได้เห็นภาพนะครับเกินครึ่งนึงเป็นคนจีนหมดแล้วไป
<chuckles> เป็นชาวต่างชาติหมด
ไปไป ชาวต่างชาติแล้ว <laughs> แล้วก็ซึ่งก็ก็มะละกาก็คงปัญหาคล้ายๆกันเพราะว่า
<chuckles> ค่ะ
คือมาเลเซียเนี่ยในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดท่องเที่ยวที่ดึงดูดคนจีนได้เยอะทีเดียวหลังโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ใช้นโยบายฟรีวีซ่าเหมือนกับไทยนะครับ
ค่ะ
ปีที่แล้วนะครับมีคนจีนไปเที่ยวมาเลเซียถึง สามล้านเจ็ดแสน คนนะกระโดดตัวเลขกระโดด หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้านั้นนะครับก็แสดงว่าเยอะทีเดียวนะครับของของไทยเนี่ยตัวเลขก็ก็ก็ใกล้เคียงกันแต่อาจจะมากกว่ามาเลเซียนะครับ
ค่ะ ใช่
คือปีปีนี้ปีนี้เนี่ยเรากะว่าจะได้มาสัก ห้าล้านห้าแสน คนของจากจีนนะครับซึ่งอาจจะเป็นตัวเลขที่ที่คงจะต่ำกว่าปีที่แล้วอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าก็เป็นตัวเลขที่สูงอยู่แล้วก็ก็ก็เดาได้นะครับว่ามันก็คงจะนำมาซึ่งปัญหาคล้ายๆกับที่มาเลเซียแหละก็คือจะมีคนจีนไม่น้อยที่ตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจในจีนไม่ค่อยดีนักนะครับการแข่งขันกันมันสูงเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ซึ่งก็มีทุนหนานะก็หนีมานอกประเทศละแล้วก็ไปหาโอกาสในการทำมาหากินในประเทศที่วีซ่าฟรีอยู่ได้เก้าสิบวันนี้ก็ถือว่าเรื่องใหญ่ใช่ไหมครับก็มีเสียงบ่นมาตลอดว่าก็มีจริงๆในเมืองไทยก็มีมีเสียงเสียงเรียกร้องให้ทบทวนนโยบายนี้ด้วยซ้ำไปนะครับ
อืมค่ะ อืม ค่ะ ใช่ ค่ะ
ว่ามันเป็นการเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วก็แทนที่จะมาเที่ยวอย่างเดียวก็ทำมาหากินด้วยอย่างผิดกฎหมายด้วยนะนะครับ
อืม ค่ะ ใช่ อันนี้ก็เป็นความห่วงกังวล ปัญหาคล้าย ๆ กันนะคะโซนนี้ ก็นำมาฝากคุณผู้ชมค่ะ